สวัสดีครับ ก็จะมา บอกนะครับว่าตอนนี้เวลา 3:33 น.มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมนอนตอบไลน์ตอบเพจอยู่นะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งอยู่ กรุงเทพนะครับ จะใช้เงินผมตอบไปตอนประมาณเที่ยงคืนกว่า แล้วแกถ่ายพระมาชุดหนึ่งนะครับ ผมดูจากรูปเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ แกบอกว่าแกต้องใช้ตังค์ด่วนนะครับ ว่าแกต้องมีธุระใช้เงินก้อน ประมาณล้านหนึ่งนะครับ แต่ผมดูจากรูปพระของคุณพี่แล้วก็ดูแล้วมันอยู่ไม่น่าถึงผมบอกพี่น่าจะได้หลายๆแสนบาทนะครับ ก็ซื้อกับคุณพี่เขาเรียบร้อยแล้ว คุณพี่เขาไม่อยากออกสื่อ ผมเพิ่งซื้อเสร็จเมื่อกี้ตอนตี 3:30 ตี 3:30นะผมมาถ่ายวิดีโอตอนตี 3:33 นาทีเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเผื่อมีพี่ท่านใดสนใจจะแบ่งก็ยินดีแบ่งปันให้แล้วกันนะครับ จะมาให้ดูนะครับ เป็นพระหลักทั้งหมดนะครับ ไม่หมดหรอกอาจจะมีพระย่อยเลี่ยมทอง แต่ส่วนมากจะเป็นพระเลี่ยมทองทั้งหมดเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่นะครับ ผมจะซื้อเสร็จเลยก็เลยเอาถาดผมมาใส่นะครับ ให้ดูเอาให้ดู นะครับจะซูมให้ดูก่อน นี่ เหรียญแรกนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดจาหลงนะครับ ปี 21อันนี้ผมซื้อมา น่าจะ 5,500 นะครับต้นทุนอันนี้ 5,500 นะซื้อมา 5,500 นะครับ เหรียญแรกนะครับเพราะตอนนี้พระเปล่าๆสวยๆอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบอันนี้มันเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ ซื้อมา 5,500 เต่าหลวงปู่หลิวอันนี้ทองนะครับซื้อมา 5,000 นะครับเต่าเล่นอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ ก็พร้อมทองก็ประมาณ 5,000 นะครับซื้อมา 5,000 บาท เอาให้ดูครับคือผมรับเช่าพระทุกรูปแบบทุกสไตล์นะพี่นะครับอันนี้พ่อกลวยนะครับนี่พ่อกลวยซื้อมาคู่กัน นี่ซื้อมาคู่นี้ซื้อมา 12,000 12,000 12,500 หรือ 12,000 นี่แหละเมื่อกี้ลืมทุนแล้วนะครับผมจดไว้อยู่ต้องดูในสมุดอีกทีหนึ่งนะครับเคาะราคามาเป็นคู่ๆเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ออกปี 56นะครับเลี่ยมทอง นี่ครับก็ตีพระก็ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับก็บวกทอง ก็ตกสัก 3,000 กว่า 4,000 ก็ประมาณนี้ครับราคาผมซื้อมานะ นี่ก็เอาให้ดูนะครับแล้วก็นี่เลทพ่อรวยนะครับหน้ากากทองนี่ เลทพ่อรวยหน้ากากทองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเลทพ่อรวยหน้ากากทอง นี่ เลทพ่อรวยหน้ากากทอง ก็อันนี้ซื้อมารู้สึกมา 9,000 มั้งตีมา 9,000 นะครับแล้วก็ เหรียญนะครับนี่เหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับรุ่น2นะครับปี994ทองหนาๆรู้สึกจะซื้อมา 10,000 มั้ง พระเล่นหลักพันพี่อันนี้ไม่แพงรุ่น2นะพระเล่นหลักพันนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ เป็นหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบรุ่นแรกนะครับนี่หูเชื่อม ทองหนาๆนะครับอันนี้ซื้อมา 20,000 กว่า นะครับ แล้วก็จะมีแหวนนะครับนี่หุ้มทอง แหวนหุ้มทองนะครับ เป็นแหวนหุ้มทองนี่ อันนี้เป็นแหวนเนื้อเงินหุ้มทองนี้ได้ซื้อมา 8,000 มั้งนะครับมา 8,000 ก็จะมีเหรียญในอันนี้ครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อเพชรเหมือนกันนะครับอันนี้รุ่นแรกนะครับ แต่อันนี้สภาพสึกๆหน่อยนะครับก็ซื้อมาประมาณ 10,000 กว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นพ่อกลวยนะครับนี่ จะเป็นหลังยันนะครับปี21อันนี้พระเขาไร้ผิวมาใหม่นะครับอันนี้ซื้อมา 45,000 พระไร้ผิวแต่พระสวยอยู่แต่ว่า เจ้าของน่าจะโดนทำผิวขายมานะครับแต่ว่าพระยังสวยอยู่แต่ไปทำผิวใหม่แค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นกำไรเงินนะครับหุ้มทองนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ เป็นหลวงพ่อเอียดนะครับวัดไผ่ล้อมใช่พ่อเอียดปะวะใช่พ่อเอียดพ่อเอียดนะครับวัดไผ่ล้อม นี่ซื้อมา 5,000 นะครับมีทองนะมีเงิน แล้วก็เป็นเหรียญ ใต้ร่มเย็นนะครับปี26นะครับอันนี้ซื้อมา 4,000 นะครับพระก็ขายมาพันบวกลบนะครับตีทอง 3,000 ก็สูสีครับซื้อทุกอย่างอันไหนเบียดได้ผมเบียดให้อันนี้จะเป็น rare item นิดนึงครับเป็นกะลานะครับหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองนะครับนี่ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนขายไงเนี่ยอันนี้ผมซื้อมา 55,000 นะครับ มีใบมา2ใบนะครับ นี่ซื้อมา 55,000 นะครับนี่ 55,000 มีมา2ใบ นี่ครับ มีมา2ใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น พระทั่วไปนะครับอันนี้ซื้อมา 3,000 นะครับซื้อค่าทอง เนี่ยซื้อมาองค์ละ 3,000 ค่าทองนะครับ นี่อันนี้พระเอียอันนี้ซื้อมา 4,000 นะครับ พระเอียซื้อมา 4,000 แล้วก็พระเปิ่นอันนี้ก็ซื้อมา 4,000 นะครับ ปี34นี่แหวนอันนี้ซื้อมา 5,000 นะครับข้างบนนี้เป็นทองนะครับ แต่ว่าข้างล่างจะมีแบบผสมบ้างเล็กน้อยแต่มีทองก็เป็นแหวนเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนทองพี่เขาจะขายด้วยก็16 กรัมครับก็ซื้อตามราคาทองความเป็นจริงเพราะพี่เขาจะใช้เงินด่วนนะครับ แล้วก็มีโสธรครับ กรมตำรวจนะครับเป็นพิมพ์พ่นทรายนะครับเนื้อทองคำ number 9093ครับอันนี้ก็ไม่มีการ์ดไม่มีกล่องอันนี้ซื้อมา 150,000 นะครับซื้อมา 150,000 อันนี้ปิดตานะครับนี่ปิดตาหลวงพ่อรวยวัดตะโกอันนี้ซื้อมา 5,000 นะครับ แล้วก็ rare item อีก rare item อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่กิ่นนะครับวัดสะพานสูงครับอันนี้มีบัตรสมาคมมา1ใบนะครับอันนี้ซื้อมา 60,000 นะครับนี่ ไม่รู้ก็เจ้าของซื้อมา 180,000 อะองค์เนี้ย นะครับแต่ผมไม่บอกว่าซื้อใครมาผมซื้อมา 60,000 แล้วกันแกจะใช้เงินด่วนนะ ก็ประมาณนี้ซื้อมา 60,000 บาทนะครับราคาที่ผมซื้อได้นะเพราะว่าถ้าขายไม่ได้คือผมแบกได้ก็ประมาณนี้ครับคือผมยอมเสี่ยงที่จะลงทุนนะครับ ปิดตาปากน้ำรุ่น4ครับอันนี้ซื้อมา 5,000 อันนี้เป็นหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานครับคู่นี้ซื้อมา 16,000 นะครับ 16,000 16,000 ครับ 16,000 แล้วก็ พระสุดวัดกาหลงรุ่นสุดท้ายครับอันนี้ซื้อมา 4,000 แล้วก็หยดน้ำปุถิมอันนี้ซื้อมา 30,000 ครับสภาพเย็นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตะกรุดเนี่ยครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับอันนี้ซื้อมา 8,000 ท้าวเวสนี่ซื้อมา 8,000 นะครับจานเต็มสูตรเนื้อผงนะครับ แล้วก็จะมีนี่องค์หนึ่งครับเป็น rare item ครับนี่อันนี้ก็ rare item ครับเป็นมีบัตรของพี่เก่งนะครับเจ้าของซื้อมา166,000นะครับ นี่12นะครับรุ่นแรกนะครับออกวัดแจ้งนอกนะครับอันนี้ซื้อมา125,000นะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจก็คุยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งปันผมนะเพราะผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับก็มี เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับอันนี้สวยมากทองแดงสวยปี๊ดเลยครับคู่นี้ซื้อมา 30,000 บาทนะครับ ทองหนานะครับ เราจะมีชกนยครับอันนี้ซื้อมา 27,500 ซื้อมา 27,500 ครับชกนยนะครับ แล้วก็จะมี100 ปีนะครับ100 ปีซื้อมา 4,000 สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับอันนี้ซื้อมา 10,000 ครับทองหนา พระรวยหน้ากากทองคำปี 63นี้ซื้อมา 4,000 เลท เงินนะครับหุ้มทองครับอันนี้จะเป็น3หลวงพ่ออันนี้ซื้อมา 8,000 นะครับ อันนี้ก็มีพ่อคูณรับเสด็จอันนี้ซื้อมา 4,500 นะครับแล้วก็ ปุโตะนวะนะครับอันนี้ซื้อมา 24,000 นะครับปุโตะนวะนะครับตอนนี้ราคาอาจจะลงนิดนึงอันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อขันนกกระจาบครับรุ่นแรกเหมือนกันอันนี้ซื้อมา 20,000 นะครับ แล้วก็พ่อโตบางกระทิงอันนี้ซื้อมา 4,000 นะครับมีกระเทาะเล็กน้อยครับ นี่ก็พ่อเพชรนะครับนี่พ่อเพชรนี่ครับพ่อเพชร พ่อเพชรถูกแล้วพ่อเพชรนะครับนี่ก็รุ่นแรกนี่สวยหน่อยนี่ซื้อมา 30,000 บาทนะครับ นี่พระกรุเนื้อชินไม่แน่ใจที่ไหนพระแท้ครับอันนี้ซื้อมา 7,000 ก็อย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับซื้อหน้าร้านประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่า มีพระนะครับอยากจะปล่อยติดต่อผมเข้ามาได้นะผมซื้อทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับพระเครื่อง พระแท้มีราคามากกว่า300 บาทขึ้นไปผมเคาะราคาให้เป็นองค์หมดเลยวันนี้อาจจะไม่สุภาพนิดนึงพอดีผม นอนตอบเพจตอบไลน์แล้วพี่เข้ามาพอดีก็เลยถ่ายคลิปเลยนะครับก็ประมาณนี้ใครมีพระอยากจะปล่อยติดต่อเข้ามาได้หรือสนใจแบ่งปันพระจากผมก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร 0983955890 ID ไลน์ผม @aot3865 นะครับถ้าผมตอบช้าหรืออะไรโทรหาผมได้แต่โทรหลังเที่ยงครับโทรติดต่อผมได้ตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะครับผมตี 1ตี 2บางทีอาจจะรับเพราะว่าบางทีผมก็ยังไม่ได้นอนตอบเพจตอบไลน์อยู่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ